เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บไม่แซ่บก็ดังโฮกโฮกอ่ะ
โอ้แซ่บเลย
คิดดูสิ
อร่อยอยู่
ดังโฮกโฮกครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ F เอ่อเช้านี้ที่เชียงคานครับ ดื่มกาแฟกันริมโขงนะครับ กินไข่กระทะดื่มกาแฟที่ริมโขงนะครับ ที่เชียงคานจังหวัดเลยครับ เสียงพ่อใหญ่สาวดังโฮกเลยครับเดี๋ยวซูมกล้องให้ดูนะครับพ่อใหญ่สาวโฮก มีหกล้านอยู่ในกระเป๋าด้วยนะเมื่อกี้ ทิศพันธ์ก็มีนะครับหกล้านไม่รู้ใครจะโดนบ้าง นี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับไข่กระทะนะครับ ไข่กระทะกับลุงป่องมงคลด้วยเนี่ย ไข่กระทะข้าวต้มซี่โครงหมูนะครับนั่น ขานั่นกินอาหารฝรั่งไม่เป็นนะครับ เราสั่งอาหาร แบบเดิมๆครับข้าวต้ม นะครับผมลุงป่องมงคลครับอยู่กับท่านครับ แล้วตามไปได้นะครับที่ YouTube Channel สองช่องนะครับดีเจมงคลที่นี่ลูกทุ่งลุงป่องมงคล นั่งกินกาแฟไข่กระทะริมโขงครับ บรรยากาศอย่างนี้หายากครับ ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับ ที่ไม่ได้มาได้ง่ายๆเพราะว่า ไม่ใช่ไม่มีเวลาแล้วครับไม่ได้ทำอะไรครับเขาไล่ออกงานหมดแล้วครับ แต่ไม่มีตังค์ <laughs> มันต้องใช้ตังค์ <laughs> ตังค์ทำไมต้องใช้ตังค์ล่ะเอา ค่าเดินทางค่าที่พักค่ากิน นู่นนั่นนี่ค่าธรรมเนียมนู่นนั่นนี่ ค่าตักบาตรก็คนละร้อยแล้วเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> หัวเราะอีกคนละร้อยหัวเราะ <laughs> ตักบาตรข้าวเหนียวองค์คนละร้อยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่องค์ละร้อยคนละร้อยนั่งสิบคนก็พันหนึ่งนะครับ <laughs> เขาก็ซิบมาแล้วธรรมเนียมเลยคนละร้อยคนละร้อยวะ เขามีเขามี background บอกเราคนละร้อย อืม แต่พอต้มลูกค้าอ๋อเขาเอาจากนี้ไป เมื่อกี้กี่โลนะเจ๊บัน กี่กิโลนะ
ไม่ได้ดู
ฮะ
ไม่ได้ดู
สี่สิบกว่าไหมใช่เนี่ย ถ้าสี่สิบกว่าไหม
แถวที่แถวใช่ไหม เขาหมด
ตั้งใช่ไหม สี่สิบกว่าโลนั่นแหละ
เพราะมันไกลๆพอสมควร
สี่สิบกว่าพอก็สี่คิว
ไม่แล้ว แล้ว
พอก็สี่คิว
ทำไมก็ไม่ให้นั่น
พอเวลา
ทำไมก็ไม่ให้ยา
สองคนก็ได้
ทำเป็นซองเนาะ
อืม
ได้เป็นซองก็ได้ถ้ากลัวเปลืองที่ยกขวดมา ทำเป็นซองมาไว้ชุดหนึ่งแล้วก็ราดซองมีแล้วครับมีแล้ว ดินแดงเขาจริงๆวัดจังหวัดเลย จีบสาวสองคนเนี่ยเรามันกลับแบบกัน จีบสาวสองคนเนี่ยติดปุ๊บไม่ต้องกลับหรอกอยู่แม่งนี่เลย จะเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้เลย ลอตเตอรี่ถูกเราหกล้าน ลอตเตอรี่ก็ถูกเราหกล้านเปลี่ยนวิถีใหม่นะหากินใหม่
ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละโอเค
ซื้อรถสไลด์แบบที่ว่า จะเช่าบ่ไหวเช่าบ่ไหวตอนนี้
เที่ยวไม่ไหวก็ดู
เยอะเลยนะ
ถ้าอยู่บ้านเที่ยวไม่รู้
ดูอ่อนแม่ เขากินอาหารฝรั่งเว้ย เที่ยงกินอาหารอีสาน แต่เหมือนเขาบอกกันไว้เนาะ แต่ไม่ได้บังคับแต่เขาบอกกันไว้ รถยนต์ไม่วิ่งผ่านนะ ก็รถยนต์วิ่งผ่านยัง เนาะรถยนต์ไม่ได้วิ่งผ่านเลย งง ไม่ออกไปทางนู้นมั้งเดี๋ยวรถยนต์ไม่ออกไป อืมไปถนนใหญ่เลยนะ ก็มีไอ้ซอยให้ออก น้ำ
โอ้ดีเลย ต้ม
ที่เราบอกว่าอิ่มนะ กำลังจะถามว่าเอาอีกไหม เขาเปียกเส้นก็แสดงว่าไอ้เส้นแบบ เส้นแบบคนยวนนะนะเส้นแบบเส้นไหนที่จับ เขาเปียกเส้นโจ๊กหมูเนี่ยฟังได้ไข่กระทะนี่ เขาเปียกเส้นมันไม่ได้เขาเปียกแบบนี้นะมันใช่เส้นตอนนี้นะรถยนต์มา เขาก็ยิงวิ่งอยู่แต่เป็นบางคันบางคันเขาเข้าทางนั้น จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเมื่อก่อนมันก็เป็นบ้านคนธรรมดานี่แหละ เป็นบ้านชาวบ้านธรรมดาที่เขาอาศัยอยู่นี่แหละ เขาก็เน้นค้าขายเหมือนทั่วไปนั่นแหละ ก่อนเขาก็เน้นแบบ เอ่อ ขายทั่วไปก็คือเช่นผมว่าขายเครื่องไฟฟ้าก็เครื่องขายไฟฟ้าขายขายยาขายยาแหละ แต่พอตอนหลังมันมีคนมาท่องเที่ยวเขาเลยแปลงร่างทันทีว่าทำเป็นโรงแรมเลย เข้าใจผมอธิบายนะผม เขาเลยแปลงร่างไปทำเป็นโรงแรมเลยได้เงิน โฮมสเตย์ก็คิดเพิ่ม จากห้องห้าร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยเป็นร้อยมีอาหารเช้าอย่างนี้ให้เนี่ย มีอาหารเช้าอย่างนี้ให้ ก็เขาบอกไปแล้วล่ะบอกไปสองร้อยใช่ไหม กินไปเถอะกาแฟด่าอะไรด่าอะไร ต้มยำหนึ่งกาแฟตายจานหนึ่ง ก็บอกไปสองร้อยครับ มาอีกแล้ว ดินแดนมันจริงๆในจังหวัดเลย ดินแดนลอตเตอรี่จริงๆ เอาแม่น้ำ ตลาดเนี้ย ไม่ให้เซเว่นลงเลยไม่มีเซเว่น
อืม
ไม่มีเซเว่น ไม่ให้ลงเลยคุณจะให้ผมแพงขนาดนี้ไม่ให้เช่า ก็ทำโรงแรมดีกว่าถูกไหม นายอำเภอขอร้องไว้ด้วยมั้ง ต้องรักษาแบบเก่าไว้ใช่ไหมล่ะ
อืม
คุณจะทำโรงแรมก็ได้แต่ว่ารักษารูปทรงเดิมๆไว้ แต่อัปเดตภายใน built-in ภายในให้เป็นเป็นเป็นยุโรปก็ได้แต่ข้างนอกห้ามใช่ไหมล่ะ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นข้อตกลง เก็บตังค์นะครับ
ค่ะ โอ้คิดตังค์นะคะ
สองแสนแปด สองร้อยกว่า สองคนเป็นร้อยแล้ว กาแฟสี่สิบบาท ไข่กระทะ ปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวเตะ มันมีห้องน้ำหนึ่ง
เหรอ
ในวัด
อืมในวัดก็มีห้องน้ำ
ลูกค้ามีน้ำเปล่าไหมคะ
มีขวดหนึ่ง
ค่ะ ไข่กระทะชุดละห้าสิบนะคะไข่กระทะสองข้าวต้มหนึ่งสี่สิบน้ำหนึ่งสิบบาท ร้อยห้าสิบ กาแฟสองแก้วแปดสิบสองร้อยสามสิบ
อ่าเดี๋ยวผมถือกล้อง อันนี้คือปุ๊เนี่ย อันนี้คืออะไร
ตอนอะไรคะ ลูกอมค่ะ
ลูกใหญ่ เอาดีกว่าปุ๊
อะไรฟุตบอลเลย
ไปเดินตามที่ผ่านไป โอ้ปาก มันเป็นเม็ดเล็กมั้งเวลาแกะแล้ว
เป็นเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน
เออมันเป็นเม็ดเล็กๆที่อมพอดีอมขนาดนั้นนะปากช้างแล้ว อมขนาดนั้นกับปากช้างแล้วโยนออกไปหายตั้ม ขอบคุณมากๆสำหรับคุณป้อมทองนะครับ ผมอยู่ที่เชียงคานนะครับ ริมโขงเชียงคานนะครับ บางท่านอาจจะงงนิดนึง เมื่อวานเห็นอยู่วังน้ำเขียวแต่วันนี้ไปไปเชียงคานยังไง ไม่ต้องงงหรอกครับเดี๋ยวนี้การคมนาคมสะดวกสบายรวดเร็ว จะมาง่าย ขึ้นเครื่องมาก็ถึงเร็วหน่อย นี่นะครับมี ยังชมบรรยากาศต่อนะครับบริเวณ วิถีชีวิตของชาวเชียงคานนะครับ อยู่กันยังไงส่วนมากจะอัปเดตเป็นโรงแรมเป็นที่พักโฮมสเตย์นะครับหมดแล้ว แต่ยังทรงอนุรักษ์ บ้านไม้ไว้นะครับไม้ส่วนใหญ่นี่ที่ใช้นี่ครับ จากที่เขาให้มาว่าจะเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับ จะเป็นไม้สัก ทุกที่ก็จะทันสมัยเหมือนกันหมดแหละครับ จะมีคนละครึ่งหมดเลยครับ ค่าโรงแรมค่าโฮมสเตย์ก็จะมีคนละครึ่ง คนละครึ่งก็จะดีหน่อยครับจ่ายครึ่งหนึ่ง แล้วใครที่ได้เขาเรียกอะไรอะ ทำ โครงการของรัฐบาลที่ออกมา เกี่ยวกับนำเที่ยวนะท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะมี ค่าโรงแรมมาให้ด้วยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมไม่ได้มามาในฐานะของนักท่องเที่ยวมาแบบ ส่วนตัว ที่สาวเชียงคานนะครับ สาวเชียงคานกินข้าวโพดนะครับ สาวสาวเชียงคานไม่ไม่กินไม่กินไม่กินข้าวเหนียวนะครับสาวเชียงคานกินข้าวโพดครับ มันจะมีซอยให้ ให้ให้เดินผ่านไปริมโขงได้ตลอดเวลาตึกรามบ้านช่องนี่เขา จะจัดระบบใหม่คือ คือเขาเรียกว่าผังเมืองนี่กำหนดไว้เลยว่า จากกี่เมตรนะครับแล้วเขาจะปล่อยซอยที่จะให้ นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านเนี่ย ลงไปน้ำโขงได้ง่ายนะครับไม่ต้องไปอ้อมไกล อันนี้ก็จะดูหรูนิดๆนะครับจะจะอัปเดตมาเป็นแบบ ทรงเดิมๆผสมกับยุโรปนะครับ เชียงคาน River Park River Walk นะครับ walk walk แปลว่าเดิน ถนนที่ส่วนมากจะเดินนะครับเดินท่องเที่ยว เชียงคาน River Park River Walk นะครับขออภัย สวยครับตกแต่งสวยนะครับยังคงอนุรักษ์แบบเดิมๆไว้อยู่นะครับส่วนมากเป็นไม้สัก ที่นี่ไม่ต้องกลัวใครเดินไม่ได้จะมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานให้เช่านะครับ มีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานให้เช่า ดูสาวเชียงคานนะครับ เอาพ่อใหญ่หาย ทิศพันธ์พ่อใหญ่เสาเหรอ พ่อหายไปไหน ดูสาวเชียงคานนะครับกำลังเดินนะครับตอนนี้เริ่มสายแล้วก็จะมีคนเดิน ทำหยังก็พ่อ ซื้ออะไรอ๋อ ซื้อเหล้าขาวเจ๊
ขวด
ก็ใหญ่แกไม่กินมั้งกินไหมเอาก่อนก็ได้ ขวดขวดใหญ่ขวดเล็กไม่มี
ที่จะขวดใหญ่
กินไหมล่ะกินก่อนก็ได้เอาไม่เอาก็ไปเรื่อยๆเขาไม่ค่อยมีกันขวดเล็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินกัน เดี๋ยวมันมีมันมีเซเว่นมีอะไรเอาเซเว่นไม่มี หลายๆจุดนะครับก็จะมี จักรยานไฟฟ้าให้เช่าไม่ต้องเดินเมื่อยสำหรับคนที่สูงวัยนะครับจักรยานถีบก็มีได้ออกกำลังกายนะครับ เนี่ย ตลอดเวลาที่เชียงคานโฮมสเตย์นะครับ สาวสวยเชียงคานมาอีกแล้วครับสาวสวยเชียงคานครับ เชียงคานไม่กินข้าวเหนียวครับกินข้าวโพดครับ <laughs> หวานว่าง ข้าวเปียกเส้น โอ้ลิงกินข้าวเปียกเส้นก็ถูกตั้งหน่อย ของเราต้องกินอาหารฝรั่งนี่แหละไข่กระทะแหละรู้แล้ว รู้แล้วไข่กระทะ เบียร์วุ่นเนี่ยเอาไหมล่ะ
อย่างนี้ลาว
กินแล้ววุ่น เบียร์วุ่นเนี่ยกินแล้ววุ่นเลย มันดูแล้วเสื้อผ้ามันมีแต่ผู้หญิงนะมันไม่มีผู้ชาย เนาะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเฮือนยายสายนะครับแสนสุขสะดวกซื้อ เฮือนยายสายครับ ที่ริมโขงเชียงคานจังหวัดเลยครับ ตอนค่ำๆก็จะมีตรงนี้แหละครับ ชาหมักบ๊วยผัดไทยโบราณ จะนั่งกันนะครับในซอยนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเดินชมกันได้รอบ มีวัดด้วยนะครับนี่ไง เราไปวัดเราก็ไปทางนี้ก็ได้
ไป แข่งรถคู่
เราเดินไปนู่นเลยไปนั่งรอพวกนั้นนี้เดี๋ยวจะคุย คุยว่าจะไปไหนถ้าจะไปไอ้นั่นเราก็จะได้ไปที่เดียวกันเขาเคยมานี่เขาไม่ต้องมาไงถูกไหม เราก็จะไปอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย ลืมชื่อแล้ว
ไอ้ ไอ้นกคู่เหรอ
ฮะ
คู่เหรอ
อันไหนถึงก่อนล่ะ
ไอ้นี่เนี่ยถึงก่อนเลย
อะไรนกคู่ไง
เออไอ้เนี่ย
ไอ้ไอ้อะไรเนี่ยแหละ
ไอ้ ตาวอกอะ
แต่กายวอล์กอะแหละ
สกายวอล์ก
อ๋อไปรอสกายวอล์กมาเดี๋ยวถามก่อน นี่ถ้าจะนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ เป็นไม้สักหมดนะครับสองชั้นเลยครับเป็นไม้สักหมดนะครับ วงสายสิริศรีเชียงคานนี่นะครับ สวยครับสวยครับบรรยากาศสวยมาก ตกแต่งสวยเก้าอี้ไม้หมด พ่อแกเดินไม่ทันแล้วทิศพันธ์ เดินรอแกด้วย คันนี้หกแสนกว่าเจ็ดที่นั่งนะเนี่ย เจ็ดที่นั่งนะเนี่ย หกแสนกว่าซูซูกิ ของไอ้นั่นมันแปดแสนห้าของไอ้ มิซู มิซูแปดแสนห้าไอ้นี่มัน หก อ๋อมันคนสะดวกคนละอย่างคนที่เขาไม่ขนอะไร เขาก็มีปิกอัพคัน กุโลกุโสไว้ขนตู้เย็นไปซ่อมอยู่แล้วเหมือนของผมไอ้คันเขียวไง บันดีคืนเดียวเขาไปจ้างแห่ป้ายได้เงินอีก เสือกวิ่งมาตามบอกแห่อะไรแห่สสเท่าไรเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งสามหมื่นหกวันละพันสองเดียว เออสสตั้งพันห้าสี่หมื่นห้าสสเขตมันกว้าง ก็ได้เงินแหละ เออนี่หกร้อยพอหน้าเช่านะนี่ริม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  นี่ริมมันนั่น เออนี่หกร้อยเองเนี่ย เออนี่นะค่าค่าลงเลยอ๋อหกร้อยมันอยู่ฝั่งนี้ ถ้าแปดถ้าพันหนึ่งจะอยู่แปดร้อยอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งริม ริมเขื่อนริมมันนั่นน่ะ ริมโขงอ่ะ เช้าๆขึ้นมาเขาก็จะถีบจักรยานท่องเที่ยวโอ้โหแอร์ฝังเป็นแถบเลยครับ ที่พักว่างนะครับห้าร้อยบาทเองอันนี้ ห้าร้อยบาทอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยว ที่พันเมื่อยไหมที่พัน เมื่อยไหม เมื่อยหรือเปล่า ฮะ ปวดท้องแล้วก็ไปส้วมแต่ว่าถามว่าเมื่อยไหมมันก็มีมันก็มันก็มีสุขา อ้าวขับรถมาสองวันเมื่อยจะให้นวดสักสองชั่วโมงนี่ไง เออจะนั่งรอจ่ายตังค์ให้แล้วก็จบเดี๋ยว นี่นี่โบราณเลยครับนี่ครับ เดิมๆเลยครับนี่นางอนุรักษ์ไหว้บ้านอย่างนี้ครับ เขาเรียกประตูรูดไม้นะนี่ ประตูรูดเป็นไม้นะเวลาเวลาเปิดมันจะพับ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 เข้าหากันครับ มันจะพับพับเข้าหากัน เชียงคานแม่โขงก็มี ห้องน้ำก็มีด้วยนี่ เนี่ยอันนี้ก็สวยครับเนี่ย ดีโอเชียงคานโอ้โหเห็น เห็นนั่นเลยครับเห็นแม่น้ำโขงเลยครับนั่งกินกาแฟเห็นแม่น้ำโขงเลยครับ อย่างนี้น่าพักครับลงมากินกาแฟเดี๋ยวแม่น้ำโขง ไม้แท้ๆเลยครับ โอ้อันนี้น่าพักนี่ มายานางพักนี่เลยยานางเอ้ย ไปพาพ่อไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวหากระทิงแดงขวดเล็กแกแกเดี๋ยวจะนั่งรออยู่แถวนี้เด้อ ไปพาแกเข้าวัดไปเยี่ยวก่อน ไปตักกระทิพันไปเยี่ยวก่อนแล้วผมนั่งรออยู่เนี่ยตรงตักบาตรเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะหากระทิงแดงขวดน้อยให้มันขายอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีเซเว่นเลยวะมัน มันมีร้านต้องเป็นร้านทุกคนขายธรรมดาน่ะเหมือนบ้านยายเอฟใหญ่เลย ก็กลับมาที่ตลาด ริมโขงนะครับหน้าวัดท่าคก เชียงคานจังหวัดเลยครับ ไปเดี๋ยวไปกับทิศพันธ์เนี่ยนั่งรอพวกนี้ นนไปเข้าส้วมก่อนไป ครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครับสวัสดีครับ แม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงด้านหน้าครับ